ว้าว หมอนสกรีนหน้าน้องมาแล้วค่ะ จากโรงงานแม่หนิงเอง อันนี้จะผลิตให้กับน้องที่คลอดจากเพจแม่หนิงนะคะ โดยมีนางมุ้ยตุ้ยโรซารี่เป็นนางแบบส่งมอบเลยค่ะ มุ้ยตุ้ยหนุนหมอนอรินอยู่ คุณแม่จะได้หมอนอรินแบบนี้ไปนะคะ เป็นหมอนสกรีนหน้าน้องอารูลูหรือน้องอรินลูกสาวแม่หนิงเองค่ะ เอาไปหนุนแบบนี้น่ารักเลย นี่ค่ะ หมอนน้องอรินนะคะ ด้านหลังสกรีนโลโก้แม่หนิงค่ะ และก็หมอนต่างๆที่เป็นรูปน้อง ด้านหลังสกรีนโลโก้แม่หนิงเหมือนกันค่ะ สีม่วงน่ารักนะจ๊ะ เป็นสีม่วงพาสเทล เป็นรูปเมฆนะคะ นี่เลยมากมายเลย มาทีจูนเจ็ดเดือน เจ้าหมูน้อย วิลมา เอเชีย เดริรา เอเรีย เคเล่ เรมี่แอสตัน เอนา โรซารี เดริรา กาเวรา น่ารักมากเลยค่ะ มากมายเลยนะ โอ้ นี่เลยค่ะ แม่หนิงก็จะใส่ไปกับหอแหนมน้องนะคะ เอาไปเป็นของพรีเมียม และก็เอาไปให้น้องหนุนด้วยค่ะ น่ารักนุ่มๆค่ะ หมอนเน่าของน้องนะ นี่ เอ็นดูค่ะ มุยตุ้ย โดนกองทัพหมอนอรินทับแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ มากมายเลย หมอนจิ๋วไว้หนุนน่ารักจังเลยค่ะ เอ็นดูเนาะ ด้านหน้ากับด้านหลังค่ะ แบบนี้เลย ด้านในเป็นใยสังเคราะห์นุ่มๆนะคะ หนึ่งคนหนึ่งใบของพรีเมียมเท่านั้น นี่เลยจ้า น่ารัก หนุนพอดีเลยนะคะลูก ก็คุณแม่จะได้หมอนอรินหนึ่งใบและหมอนสกินหน้าน้องหนึ่งใบค่ะ แบบนี้ เอ็นดูเนาะ และที่สำคัญจะได้ของพรีเมียมชิ้นใหม่จากแม่หนิงไป นั่นก็คือ อันนี้ค่ะ สแตนอะคริลิกสวยงาม น่ารักแบบนี้ไปด้วยนะคะ เป็นของพรีเมียมจากแม่หนิงค่ะ น่ารักมากมาย เดี๋ยวไปดูของขวัญที่แม่หนิงเตรียมให้น้องกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เลย สแตนอะคริลิกจากแม่หนิงนะคะ ว้าว ล็อตแรกที่แม่หนิงทำออกมาให้กับน้องๆ ของคุณมัมในเพจ และก็เป็นของส่วนตัวของแม่หนิงด้วยนะคะ นี่ ภาพรวม ภาพรวม โอ้ น่ารักไหม เอ็นดู เป็นของพรีเมียมที่ระลึกนะคะ หนึ่งคนหนึ่งชิ้น นี้เลยน้องเอน่า น่ารักน่าเอ็นดู นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เราก็สามารถไปตั้งโชว์ไว้ได้ เป็นของพรีเมียม น่ารัก หนึ่งคนหนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะ นี่ของแอเรีย ลูกสาวคุณมัมรีแอน ดูใกล้ๆกันนะ นี่ น่ารัก นี่ แล้วก็น้องเคเร่ น้องไม้ แล้วก็มาเทสค่ะ อันนี้ เป็นน้องพร้อมส่ง น่ารัก แม่หนิงทำไว้ให้นะคะ พี่หนูหินก็มา เจ้าของเพจ มาดู ดูสิ น่ารัก เอ็นดูนะ เอเชีย ลูกสาวคุณมัมตุน นี่ น้องโรซาลี่ ลูกสาวคุณมัมกุ๊กค่ะ จูน เจ็ดเดือน สลีปนะ ลูกสาวคุณมัมปาย นี่เลยน้องเดริลาหรือเดเรรานะคะ ลูกสาวคุณมัมน้ำฟ้า น่ารัก นี่ เท่าฝ่ามือแม่หนิงเนี่ยแหละ น่ารักนะ <laughs> นี่เลยขาดไม่ได้เลย ตุ๊กตารีบอร์นดิ้นได้ของแม่หนิง นี่เลยทำไว้ให้กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่หนึ่งอัน แล้วก็เจ้าของเพจคุณแม่หนูคุณแม่หนิงกับคุณหนูหินนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ค่ะ special มากเลย ของขวัญวันเกิดคุณมัมรีแอนค่ะ เก้าตุลาสองศูนย์สองหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เป็นรูปคู่แม่หนิงกับแม่แอนเอง ก็ตอนที่ส่งมอบน้องชาลอตให้กับแม่แอนค่ะ อันนี้น้องแครี่แล้วก็น้องโฟลค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณมัมรีแอนนะจ๊ะ นี่เลย เดี๋ยวแม่หนิงจะจับพวกเขาตั้งให้ดูนะ ตั้งรวมๆกันเลยนะคะ นี่แม่หนิงจับตั้งแล้วก็จะน่ารักแบบนี้ค่ะ นี่เลย จับตั้งจับตั้ง น่ารัก นี่ ถ้าใครมีอ่าออกมาจากเพจแม่หนิงห้าคนเราก็จะตั้งห้า ห้านางเรียงกันนะ สมมติว่าห้าคนนี้เนาะ นี่ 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 อย่างเงี้ย โอ้โห เอาไปตั้งมากมายเลย เป็นที่ระลึกนะคะว่าเราคลอดจากเพจแม่หนิงแล้ว ห้านางแบบนี้ น่ารัก และที่สำคัญนะคะ มีหมอนสกรีนหน้าน้องด้วย นี่ เป็นของพรีเมียมเลย น่ารักนะ ดูข้างหลังดูข้างหลัง อันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวส่งมอบให้กับคุณแม่เขาค่ะ แม่หนิงจะใส่ในถุงผ้าแก้ว น่ารักน่ารักให้นะจ๊ะค่ะ และนี่คือในส่วนของใบเซอร์แล้วก็รูปน้องนะคะ ที่แม่หนิงเตรียมให้เพิ่มค่ะ แม่หนิงล้างรูปให้กับน้อง สี่ใบ แล้วก็แพ็คใส่ซองให้นะคะ นี่เลย มีใครบ้าง มีเอเรีย หมูน้อย จูน เดลิลา โรซารี ข้ามมาทางนี้ค่ะ หมูอ้วนเอเชีย มาทิส นี่เลย เจ้าเคเล่ และก็น้องเอน่านะคะ จะมีสี่ใบแบบนี้ น่ารัก แม่สามารถเอาไปใส่กรอบหรือว่าใส่ซองไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แม่หนิงเตรียมไว้ให้ แปะไว้ในซอง นี่ค่ะ เป็นซองแบบนี้ ในซองนี้จะมีการ์ดที่เป็นการ์ดแบบนี้นะคะ เปิดออกมาจะมีใบเกิดจากเพจแม่หนิงค่ะ Certificate for for Mom Arina นะคะ จะเป็นชื่อน้อง ส่วนสูงที่มาแล้วก็เดือนเกิดนะคะ วันเดือนปีเกิดค่ะ ก็แม่หนิงก็จะเขียนเดือนแล้วก็เดือนเกิดปีเกิดของน้องนะคะ Congratulations on your new babies นะคะ May God bless you ค่ะ และก็ตัวนี้จะเป็นใบเซอร์นะคะ ใบเซอร์ของน้อง ถ้ามีสองด้าน แม่หนิงก็จะทำแบบนี้ไปให้ค่ะ สี่ร้อยสองสิบ อ่า สี่สองสอง นะคะ ทับ หนึ่งพัน นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้รูปน้องนะคะ แต่ถ้ามีหน้าเดียวแม่หนิงก็จะแปะสติกเกอร์ไว้ให้เลยค่ะ คุณแม่สามารถเอาไปใส่แฟ้มได้หรือว่า รวบทั้งหมดเนี้ยค่ะ พับใส่ซอง ใส่ซองปุ๊บ ใส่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 ซองปุ๊บ แล้วเก็บไว้ในเก๊ะหรือว่าเก็บไว้ในแฟ้มก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายต่อการที่จะหา แล้วก็เก็บสะสมนะคะ นี่เลย อันนี้คือของขวัญที่แม่หนิงจะต้องเตรียมให้กับน้องๆที่คลอดจากเพจแม่หนิงนะคะ ดูน้องเอเชียสิ อ้วนมากเลย มาทีสด้วย น่ารัก นี่ เคเร่ น่ารักจัง ตุ้ยหนุ่ย อ้วนๆ นี่ มุยตุ้ยเป็นนางแบบมาส่งน้องๆ จูน ดูสิน่ารัก อาร์ติสถ่ายมานะคะ นี่อาร์ติสถ่ายแบบนี้ แล้วก็เจ้าหมูน้อย เดริดา โรซารี น่ารักจ้ะ เป็นของขวัญเพิ่มให้อีกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแม่หนิงมีของขวัญเพิ่มให้อีกอะไรบ้างนะคะ นี่คือของขวัญ ที่แม่หนิงเตรียมให้เป็นพิเศษนะคะ ที่น้องต่อหนึ่งคนจะได้ไป นี้โดยรวมนะคะ ก็ที่สำคัญเลย ก็จะเป็นหมอนสกรีนหน้าน้อง และก็หมอนนรินทร์ค่ะ หมอนหนุนนี้นะคะ ที่จะได้ไป สกรีนหน้าหลังแบบนี้เลยค่ะ และก็ถ้าเป็นตัวใหญ่จะได้ตุ๊กตากระต่ายตัวใหญ่แบบนี้ไปนะคะ แต่ถ้าเป็นน้องตัวเล็กเป็นเบบีก็จะได้ตุ๊กตากระต่ายหรือหมีน้อยไปค่ะ น้องที่เป็น toddler ที่ติดกิฟได้แม่หนิงก็จะให้กิฟแบบนี้นะคะ ส่วนน้องที่ เป็นเบบีแบบนี้แม่หนิงก็จะมีเซตกิฟอะไรอย่างนี้ให้ แต่ส่วนใหญ่นี่ก็จะให้เป็นคาดผมอะไรพวกนี้ค่ะ หาถุงเท้าเซตชุดเนี่ยนะคะ จะมีให้แน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานที่จะให้น้องอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีหวีแปรง หวีซี่ เซตทำความสะอาดแปรงขนตาแล้วก็ทำความสะอาดจมูกหูอะไรพวกนี้ค่ะ น้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กจากญี่ปุ่นนะคะ น่ารักมากมายใส่ในถุงผ้าแก้วค่ะ ใส่ข้องจุกดูดหลายสีเลย เป็นแบบนี้นะคะ และก็ body ผ้าลูกไม้ที่จะให้น้องใส่ไปเลยค่ะ เป็นแบบนี้ ทุกอย่างจะใส่ในถุงที่เป็นถุงพลาสติกแบบนี้ เราสามารถไปใช้ reuse ได้ แม่หนิงจะให้ของที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะคะ artist เขาชอบให้กระดาษห่อมา พอห่อเสร็จมันฉีกแล้วมันก็ทิ้งเลยค่ะ มันมันสวยเฉยๆ มันไม่ได้ใช้งาน แม่หนิงชอบให้ไปใช้งานจริงนะคะ เอาไปใส่เหรียญ เอาไปใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ถุงผ้าแม่หนิงสั่งตัดพิเศษเลยค่ะ อันนี้จะใส่สายคล้องจุกดูดนะคะ แล้วก็อันนี้ใส่น้ำหอมแล้วก็แปรง พวกแปรงแล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดค่ะ นี่ ด้านนี้เลยค่ะ จะเป็นเซตที่สำหรับการันตีว่าน้องเป็นของแท้แล้วก็มาจากเพจแม่หนิงนะคะ ก็จะเป็นใบเกิดแล้วก็ใบ cer จากเพจแม่หนิง อันนี้ใบ cer จาก artist นะคะแม่หนิงจะปริ้นรูปแบบนี้ให้ เช่นน้องเอน่าคนนี้นะคะ แม่หนิงก็จะปริ้นรูปแบบนี้ให้ค่ะ อันนี้เป็นรูปที่แม่หนิงถ่ายเอง เป็นรูปให้สวยงามค่ะ และที่สำคัญจะมี stand อะคริลิกแบบนี้ให้ไปด้วยนะคะ เป็นของพรีเมียมหนึ่งคนแล้วก็หนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะ จะใส่ในถุงผ้าแก้วแบบนี้น่ารักไปนะจ๊ะ นี่เลย นี่ตัวอย่างค่ะ อันนี้พี่หนูหินกับเอเรียลูกสาวของคุณมัมรีแอนนะคะ น่ารัก นี่แบบนี้เลย เอ็นดูนะ นี่ แล้วก็พวกการ์ดใบ cer พวกนี้แม่หนิงจะใส่ไว้ในซองนะ เรียบร้อยเลยค่ะ นี่เลย พอเสร็จแล้วแม่หนิงก็จะห่อ tag แบบนี้ให้ผูกโบเป็นห่อแหนมให้นะคะ ผูกโบเรียบร้อย แล้วก็เตรียมใส่ถุงไปหาคุณแม่เลย แม่หนิงจะมีกระเป๋ากันน้ำ เป็นกระเป๋ากันน้ำแบบนี้ นี่เลยค่ะ ที่สามารถใส่ของคนไปได้แล้วก็ใส่ขึ้นเครื่องบินไปได้ด้วยนะคะ เราสามารถหิ้วขึ้นเครื่องไปได้เลย เราสามารถสอดเข้าไปในล้อลากค่ะ กระเป๋าล้อลากตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปได้เลยค่ะ ใส่ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แม่หนิงชอบที่จะให้ไปใช้งานจริงค่ะ นี่เลยค่ะ กระเป๋ากันน้ำแม่หนิงจะห่อแบบนี้ไปให้นะคะ ใส่น้องเข้าไปในนี้ แล้วก็ของน้องต่างๆ แม่หนิงจะมีกระเป๋าผ้าใบเป็นแบบนี้เผื่อคุณแม่จะเอาน้องนะ ใส่กระเป๋าไปเที่ยวแบบนี้ก็ได้ค่ะ แม่หนิงมีสามแบบ ก็จะคละคละกันไปนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นกระเป๋าผ้าใบ อันนี้เป็นผ้าป่านอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นกระเป๋าผ้าใบ เราสามารถใส่ของได้มากมายเลยค่ะ เป็นซิปตรงนี้ น่ารัก กระเป๋ารักโลกร้อนนะคะ นี่เลย ไปตลาดก็ได้ค่ะ เอาสกรีนโลโก้แม่หนิงเรียบร้อยเลยค่ะ นี่เลย ใส่แท็กป้ายเบสมัมค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ไปเลย แล้วก็มีซิปนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้ ใส่ของได้เยอะจุมากๆเลย ดูสิ เราสามารถใส่น้องเข้าไปในนี้ได้เลยนะ แม่หนิงจับให้ดู ดีค่ะ แม่หนิงใส่นางแบบลงไปแล้ว แบบนี้ นางแบบขนาด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ น้องมิรันดาเรียวบอนนะคะ แบบนี้เลยแม่หนิงใส่ลงไปแล้ว ใส่พร้อมกับหมอนอริน หมอนอรินหนุนไว้นะคะ คอน้องจะได้ไม่ตกแล้วก็กอดกระต่ายน้อยไว้ เอาขามาไว้แบบนี้ค่ะ ชี้ๆ เราสามารถที่จะปิดผ้าคลุมน้องได้ เพื่อที่จะไม่ให้ใครเห็นนะคะ แล้วก็หิ้วออกไปเลย ปิดแป๊กแบบนี้ จุ๊บ แล้วก็หิ้วไปเลยจ้า เก๋ๆแบบนี้ค่ะ นี่เลย อย่าเอาไว้ในรถนะคะ เพราะมันร้อนมาก ถ้าเราจะออกนอกรถน่ะ นานๆน่ะ ให้เราหิ้วไปด้วย หนักนิดนึงในการพกพาน้องไปเที่ยวนะคะ ก็ไม่ควรที่จะทิ้งน้องไว้ในรถนะจ๊ะ นี่คือของขวัญที่แม่หนิงเตรียมให้กับคุณมัมนะคะ น่ารักมากมายเลย เอ็นดูค่ะ นี่ อุ้ยตุ้ยโรซารีกับของขวัญมากมายของนาง บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งของขวัญและก็รูปนิ่งของน้องๆได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวาย ที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝั น เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ดวงจันทร์ร้องเพลง มีฟ้าบรรเลงส่งแทนเสียงดัง ดาวส่องแสงให้คนนั่งฟัง ที่ทุกครั้งได้ฟังก็ยังเก็บไปฝัน มองออกไปสุดขอบฟ้า ไม่มีรถราแข่งแสงแย่งกัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน
วันแห่งจินตนาการ
ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวาย ที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีม่านควัน มีแต่ เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ดวงจันทร์ร้องเพลง มีฟ้าบรรเลงส่งแทนเสียงดัง ดาวส่องแสงให้คนนั่งฟัง ที่ทุกครั้งได้ฟังก็ยังเก็บไปฝัน มองออกไปสุดขอบฟ้า ไม่มีรถราแข่งแสงแย่งกัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน
วันแห่งจินตนาการ
ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ไม่มี ผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวายที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไปสุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ดวงจันทร์ร้องเพลง มีฟ้าบรรเลงส่งแทนเสียงดัง ดาวส่องแสงให้คนนั่งฟัง ที่ทุกครั้งได้ฟังก็ยังเก็บไปฝัน มองออกไปสุดขอบฟ้า ไม่มีรถราแข่งแสงแย่งกัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไปสุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน วันแห่งจินตนาการได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไปสุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน
วันแห่งจินตนาการ
ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไปสุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวายที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ดวงจันทร์ร้องเพลง มีฟ้าบรรเลงส่งแทนเสียงดัง ดาวส่องแสงให้คนนั่งฟัง ที่ทุกครั้งได้ฟังก็ยังเก็บไปฝัน มองออกไปสุดขอบฟ้า ไม่มีรถราแข่งแสงแย่งกัน มีแต่